โปรกันรั่วมีแบบไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยทำความเข้าใจกันหน่อยดีกว่านะครับ ไปเลย สวัสดีคุณผู้ชมในช่องกร เรืองแสงนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้เรามาพูดถึงโปรกันรั่วกันดีกว่านะครับอ่าหลายๆคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าโปรกันรั่วเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับอ่ะแต่ผมก็จะอธิบายนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยรู้เรื่องเลย หรือว่าเพิ่งมารับชมใหม่ๆอะไรเงี้ยเออนี่ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยผมก็จะได้อธิบายแล้วก็จะได้แบบ เข้าใจกันไปเลยนะครับ โปรกันรั่วก็คือโปรที่เป็นเศษเน็ตครับ เศษเน็ตเล็กๆเบาๆ ทำอะไรไม่ได้ ส่งข้อความแทบไม่ไปเลยนะครับ มันก็จะติดเอาไว้สำหรับไม่ให้เงินในซิมเนี่ยหายไปไหน ไม่โดนดูดนั่นเอง เวลาเรา อินเทอร์เน็ตหมดอ่าสมมุติว่าคนที่ชอบสมัครรายวันเออกดทุกวันเลยวันละเก้าบาทอย่างเงี้ยเก้ากิกเก้าบาทอะไรเงี้ยกดทุกวันเลย แต่พอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครบหนึ่งวันแล้วปุ๊บเงินในซิมของเรามีอยู่ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบมันดูดปุ๊บหายหมดเลยอย่างเงี้ยก็มีหลายๆคนก็อยากจะได้กันรั่วตรงนี้นะครับ เพื่อที่ไม่ให้มันดูดเงินเรานะ มันมีตัวไหนบ้างนะครับ ถ้าคนใช้ซิมทั่วๆไปไม่ใช่ซิมพม่าอ่าที่ไม่ใช่ซิมพม่านะครับที่ไม่ใช่ซิมกัมพูชาที่ไม่ใช่ซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมสมัยก่อนนะครับถ้าไปใช้ซิมอื่นๆเนี่ยซิมโซเชียลนะครับซิม ทู ไอ ดี ซิมเซเว่นนะครับหรือว่าซิมอะไรก็ตามเนี่ย ซิมพวกนั้นน่ะมันจะดูดเงินครับถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วเราเปิดเน็ตเพียวๆเลยมีเงินเท่าไหร่มันก็ดูดหมดครับฉะนั้นก็ต้องสมัครแพ็กเกจตัวนี้ถ้าใครต้องการให้มันติด ถ้าใครต้องการติดเอาไว้เพื่อป้องกันเน็ตรั่วนะครับนั่นก็คือโปร หกสิบสี่ เค ครับ สามสิบ วันราคา ยี่สิบเก้า บาท อันนี้ก็คือต่ออายุอัตโนมัตินะครับเออทุกๆเดือนเลยนะครับ ยี่สิบเก้า บาท กดดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดหนึ่งสามหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับเอาไว้สมัครซิมโซเชียลซิมอะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่ซิมพม่าซิมกัมพูชานะครับอันนี้ติดเอาไว้ ยี่สิบเก้า บาทนะครับสำหรับคนที่ชอบรายวันเพื่อป้องกันอินเทอร์เน็ตรั่วนั่นเองนะครับส่วนคนที่เน้นเป็นรายเดือนอยู่แล้วก็ไม่ต้องสมัครก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเปลืองเงินนั่นเองเอาไว้เก็บเงินเอาไว้สมัครเป็นรายเดือนถูกแล้วนะครับแต่นี้คือคนที่เน้นเป็นรายวันก็เป็นติดเอาไว้เป็นเศษเน็ตครับ หกสิบสี่ เค นั่นเอง ส่วนคนที่ใช้ซิมพม่าซิมกัมพูชาอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นซิมของมันอยู่แล้วเนี่ย หรือว่าออนไลน์แชมเปี้ยนซิมสมัยก่อนนะครับ
โปรโมชั่นออนไลน์แชมเปี้ยนซิม ซิมเน็ตไม่รั่ว ไม่กลัวเงินหาย
อ่าแล้วตอนนี้ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้วจะเป็นราคาพิเศษหน่อยครับยี่สิบบาทเองคุณผู้ชมถูกมากๆต่อเดือนเองครับยี่สิบบาทกันเอาไว้อินเทอร์เน็ตรั่วนั่นเองกันเอาไว้เน็ตรั่วกันป้องกันเงินหายนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันหนึ่งสี่สองสามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับต้องไปสามซิมนี้นะพม่ากัมพูชาแล้วก็ออนไลน์แชมเปี้ยนซิมซิมเอ่อ เก่าๆนะครับที่สมัครใช้งานได้ซิมอื่นใช้รหัสนี้กดไปก็ สมัครไม่ได้นะครับต้องไปใช้แปดหนึ่งสามหนึ่งนะครับถึงจะใช้ได้ถึงจะสมัครได้นะครับยี่สิบเก้าบาทแต่ถ้าเป็น ออนไลน์แชมเปี้ยนซิมซิมพม่ากัมพูชาเนี่ยก็จะถูกหน่อยนะครับก็ป้องกันเอาไว้นะครับสมัยก่อนเนี่ยซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมกับซิมกัมพูชาเนี่ยมันป้องกันเน็ตรั่วอยู่แล้ว ในตัวซิมนะ
โปรโมชั่นออนไลน์แชมเปี้ยนซิม ซิมเน็ตไม่รั่ว ไม่กลัวเงินหาย
ป้องกันเน็ตรั่วในตัวเองของมันอยู่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ใช่แบบนั้นครับแล้วก็มันจะโทรอัตราค่าโทรเลยจะถูกมากเลยโทรชั่วโมงละบาทใช่ไหมครับปัจจุบันนี้ก็ มีจำกัดช่วงเวลาเอาไว้แล้วนะครับอ่ามันก็ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปหมดแล้วอะไรที่มันเคยดีๆตอนนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วยนะครับผมก็ ทุกวันนี้ผมก็ปรับเปลี่ยนพอสมควรเหมือนกันนะครับอ่าอะไรที่เคยใช้ได้เดี๋ยวนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปนะอ่าแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งครับสำหรับคนที่ใช้ออนไลน์แชมเปี้ยนซิมซิมพม่าซิมกัมพูชานะครับนั่นก็คือรหัสนี้นะครับทุกคนดอกจันเก้าร้อยดอกจัน แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมครับแล้วโทรออกอ่าอ่ารหัสนี้ก็จะเป็นความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ครับซึ่งจะแรงกว่าไอ้ หกสิบสี่ เค ขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งแต่ว่ามันแค่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะก็ไม่ต่างกันครับคุณผู้ชมในปัจจุบันมันไม่ต่างกันเลยนะส่งข้อความแทบไม่ไปเลยนะครับก็จะเป็นราคาสามสิบบาท ตัวนี้ก็ไม่ได้ต่ออัตโนมัตินะไอตัวยี่สิบบาท หกสิบสี่ เค อ่ะต่ออัตโนมัติแต่ตัวนี้สมัครเป็นรายครั้งนั่นเองนะครับไม่ต่ออัตโนมัติก็ เป็นโปรกันเน็ตรั่วสำหรับซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมแล้วก็ซิมพม่ากัมพูชานะครับอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโปรกันรั่วนะมีประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว